ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะว่ามี 6 ลัคนาราศีใดนะคะ ที่ในช่วงนี้จะมีปากเป็นเอกและทำให้ร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ ส้มขอฝากนะคะให้กดหัวใจนะคะคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดติดตามช่องส้มไว้ก่อนได้เลยนะคะ คุณจะได้รับชมในเรื่องของการดูดวงคอนเทนต์ดูดวงออกมาอีกมากมายนะคะ มาต่อกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้นะคะ ดาวพุธย้ายและได้ตำแหน่งนะคะ เป็นเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ที่ลัคนาราศีกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจะทำให้ 6 ราศีนี้นะคะ คือราศีกันนะคะ มิถุน ตุลนะคะ แล้วก็มีน พฤษภและกรกฎนะคะ 6 ราศีนี้นะคะ จะมีผลดีต่อ 6 ราศีนี้นะคะทำให้มีปากเป็นเอกนะคะ ปากเนี่ยทำเงินทำให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ และดวงในเรื่องของคำว่ามหาอุดนะคะ อย่างที่บอกว่า พุธเป็นเกษตรก็ถือว่าดีนะคะ เจริญรุ่งเรือง ส่วนพุธเป็นมหาอุดนะคะ ก็คือการที่มีเกียรติยศนะคะ หรือว่ามีดวงสูงเด่น นะคะ คือมีกิตติยศมีความร่ำรวยสูงเด่นกว่าบุคคลทั่วไปนะคะ ได้รับการยกย่องมีตำแหน่ง หากใช้คำพูดนะคะในทางที่ดี เจรจาดีในทางที่ดีในทางสุจริตนะคะ ใช้คำพูดในทางที่ดีทุกอย่างนะคะ จะทำให้ยิ่งส่งผลดีนะคะ ในระยะยาวๆไปเลยนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในการทำงาน ปากทำเงินนะคะ เรียกง่ายๆว่าเหมือนมีสาลิกาลิ้นทองเลยในช่วงนี้นะคะ ปากทำเงินแสนเงินล้านได้เลย แล้วก็ทำให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าธุรกิจดีเลิศเฉิดฉายนะคะ เรียกได้ว่าดวงนี้เจริญรุ่งเรืองล้ำหน้าคนอื่นไปเลยนะคะ และจะส่งผลนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ 23นะคะ ในช่วงวันที่ 23 สิงหาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วนะคะ 23 สิงหาเป็นต้นไปไปยาวๆนะคะ จนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณ 2 เดือนกว่าๆนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับ 6 ราศีเหล่านี้นะคะ ที่จะมีดวงดีมีดวงปากเป็นเอก พารวยทำเงินและทำให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ